จะซื้อบ้านหรือรถก่อนดีวะ30 ล้านเนี่ยหรือจะซื้อบ้านกับรถพร้อมกันเลยซื้อคอนโดไปด้วย รวยอะครับผมแจกคนดูไปเลยคนละแสนเอาไปเลยฮะของมโนรวยแป๊บนึง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor นั่นเองครับผมก็วันนี้ขอมโนรวยทิปวันหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าผมไปรับเหรียญทิปหนึ่งตัวที่นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง30 ล้านบาทแต่มัน30 ล้านทิปนะคือมันทิปก็คือมันยังไม่ถึงเวลาที่ถอนได้ครับถ้าถึงเวลาที่ถอนได้แล้วราคาเหรียญมันยังราคานี้อยู่ผมก็ เอ๊ยยังไงนะ <laughs> ก็เรียกว่าเริ่มจาก0ถึง30 ล้านด้วยเหรียญทิปเลยนะฮะโอ้โหหลายๆคนก็ต้องออกข่าวผมแน่นอนว่าเฮ้ยยูทูบเบอร์ชื่อดังอะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้ก็จะมากาวเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญตัวนี้นะครับชื่อว่าเหรียญ MetaUFO ครับแล้วก็วันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่29ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะปิดการรับเหรียญทิปตัวนี้แล้วนะก็คือคนที่แค่แบบทำตามลงทะเบียนไปติดตามแพลตฟอร์มต่างๆของเขาเนี่ยก็ได้เหรียญของเขาไปถึง 5,000 MetaUFO เลยครับผมมูลค่านะครับตีกลมๆก็ประมาณเกือบ 100,000 บาทแล้วนะ ก็ถือว่าเรารวยทิปไปก่อนแล้วกันนะทุกคนรวยทิปไปก่อน ถึงวันถอนได้ถอนได้เท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้ขอมโนรวยทิปไปก่อนแล้วกันนะแค่รวยทิปก็มีความสุขแล้วนะครับผมมาแล้ววันนี้นะครับผมคลิปตัวนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนลงทุนและผมก็จะมากล่าวเหรียญตัวนี้ให้ฟังกันครับว่าทำไมเหรียญมันถึงมีมูลค่าสูงจังวะแต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมก็จะมีเหรียญทิปที่อัปเดตเร็วกว่าทาง YouTube เพราะว่าเวลาผมลงคลิปติดๆใน YouTube เนี่ยยอดวิวจะน้อยลงแล้วซึ่งช่วงนี้ ยอดวิวน้อยลง มันเศร้านะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากอัปเดตก่อนใครนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Q Money Mentor หรือว่าลิงก์ไลน์กลุ่มด้านล่างเลยนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะมีคนมาแชร์เหรียญ AirDrop เยอะมากแล้วก็เร็วมากแบบโหแบบออกมาปุ๊บก็มีคนมาแชร์ปั๊บแล้วก็แบบมาแทบทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บเหรียญ AirDrop ทุกวันไม่อยากรอคลิปของผมนะครับก็สามารถเข้าไปในกลุ่มแล้วเพื่อรับเหรียญก่อนได้เลยนะแต่สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นหรือว่าอยากรอผมอัพคลิปก็รออัพคลิปได้เลยครับตอนนี้ก็อัพคลิปแทบจะทุกวันแล้วนะอยากให้ทุกคนรีบไปถอนกันนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปรับชมกันได้เลยครับผม
เราก็มาเริ่มกาวแบบเต็มปอดกันเลยนะนะครับผมเพราะมันเป็นเหรียญทิปอยู่แล้วรับฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากไปซื้อ IDO ก็ซื้อได้นะตัวคิวก็ซื้อไปแต่ไม่เยอะซื้อไป1,000 เดียวเองนะเผื่อมันแบบแม่งล้มไงแต่เราก็ นะ1,000 เดียวเราก็ไปลองเสี่ยงเอาแล้วกันนะซึ่งถ้าเกิดใครอยากรับเหรียญทิปนะครับผมได้ทำคลิป รับเหรียญทิปไปแล้วนะ ก็สามารถเข้าไปทำตามได้เลยนะสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่า MetaMask สามารถใช้ได้ไหม MetaMask ใช้ได้นะครับ ไปจะใช้ Trust Wallet หรือ MetaMask ก็ได้ แต่ MetaMask เนี่ยแนะนำให้ทำในคอมนะ สำหรับใครที่รู้จัก MetaMask อยู่แล้วเนี่ยเขาน่าจะทำในคอมเป็นเนาะก็สามารถเข้ามารับตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกแบบละเอียดยิบยิบเลยนะ ทุกขั้นตอนนะครับผมก็ไปรับเหรียญกันนะ ตอนที่คิวลงเนี่ยแม่งยัง 20,000 แต่ณปัจจุบันแม่ง100,000ไปแล้วครับ ก็ไปรับเถอะนะครับผมมันถอนได้เท่าไหร่ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งมาวันนี้เรามากล่าวกันนะครับผมอันนี้ก็คือตัวหน้าเว็บไซต์ของ MetaUFO ต้องบอกก่อนตอนแรกที่เหรียญตัวนี้ list ใน Trust Wallet นะครับผมมันยังไม่มีโลโก้ของรูปเหรียญเลยนะหลายๆคนที่เคยรับเหรียญทิปก็จะรู้อยู่ดีนะครับว่าถ้าเกิดเหรียญทิปที่มาใหม่มากๆเนี่ยโลโก้ยังไม่มีเลยครับรูปโปรไฟล์มันยังไม่มีอ่ะทุกอย่างมันจะไม่มีมันโล่งมาก แต่ตอนนี้เนี่ยมันอัพรูปขึ้นไปแล้ว หมายความว่าเฮ้ยมันก็น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ด้วยความที่ ตัว MetaUFO อะครับผมมันจะเป็นการรับเหรียญผ่านหน้าเว็บ ซึ่งผมมองว่าการรับเหรียญผ่านหน้าเว็บ กับรับเหรียญผ่าน Telegram เนี่ยหน้าเว็บน่าเชื่อถือกว่านะครับผมแล้วเราสามารถกดเคลมได้ตลอด ถ้าเกิดใครที่แบบรับใน Telegram นะครับเดี๋ยวขึ้น Telegram ให้รู้จักแล้วกันนะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะ ซึ่งไอ Telegram เนี่ยมันก็จะมี limit นะครับหลายๆเหรียญนะครับผมว่ารับได้แค่ช่วงนี้ หรือว่าพอผ่านเฟส1ไปแล้วเป็นเฟส2เนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนลิงก์ตลอดนะครับเพื่อในการรับเหรียญ AirDrop ตลอด แต่พอมันเป็นหน้าเว็บเนี่ยเรามากดเคลมได้ตลอดเลย เราไม่ต้องเปลี่ยนลิงก์ต่างๆนะครับผมอ่ะ เรามาดูกันนะครับผมอ่ะอันนี้คือหน้าเว็บของเขานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาเปิด buy IDO นะครับ IDO ก็เหมือนแบบว่าซื้อเหรียญก่อนนะอ่ะหลายๆคนที่เคยเล่นหุ้น หรือว่าหลายๆคนที่เคยแบบซื้อเหรียญแบบได้ IDO ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย IDO เนี่ยสมมติราคาตลาดเนี่ย1 บาท IDO อาจจะขายแค่ 1 สตางค์เงี้ยแล้วพอเปิดขายจริงๆเราไปเทขายทิ้งเนี่ยมันก็กำไรเป็น10 เท่าใช่ไหมอ่ะนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้เปิดขายซื้อนะครับซื้อแบบ IDO อยู่นะครับผมนะปัจจุบันนี้นะซึ่งราคา IDO ปัจจุบันนะครับเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยครับราคา IDO อยู่ที่ 0.0073 ดอลลาร์สหรัฐก็ตีกลมๆก็ประมาณ 0.0 โอ้โหแบบ2มั้งประมาณบาทไทยอ่ะก็ลองไปตีกันดูนะครับผมแต่ราคาใน Pancake Swap ถึง 0.66 ดอลลาร์นะอันนี้เมื่อวันที่ 27 นะซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้อในราคา IDO แล้วเรามาขายใน Pancake Swap ได้เนี่ยนี่ก็กำไรเป็น 100x แล้วนะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขากาวหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะแต่แบบโอ้โห มันแบบเห็นกำไรแบบต่อหน้าต่อตาขนาดนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไปลงทุนกัน ไม่ใช่ว่าในประเทศไทยอะครับ ต่างประเทศด้วย แต่ผมว่ามันน่าจะมีอะไรตุกติก เห็นไหมมันได้กำไรงง่ายเกินไปอะไรเงี้ยครับผมก็ลองไปดูกันนะครับผมอ่ะ ทำไมเขาถึงกล้าวางราคาแบบนี้นะ ก็ต้องบอกก่อนครับราคา IDO เนี่ยถ้าเราซื้อนะ เราจะยังไม่สามารถขายได้นะครับผม สมมุติเราซื้อวันนี้ในราคา IDO เราไปขายใน Pancake Swap เนี่ยเราไม่สามารถขายได้ เราต้องรอนะครับวันที่ 28 มันถึงขายได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อ IDO ไว้เหมือนคุณฝากประจำไว้อะแล้วคุณก็ต้องรอประมาณ 3 เดือนอะในเดือน 6อะแล้วคุณค่อยมาขายทิ้ง ซึ่งในเดือน 6 นะณเดือน 6 วันที่ 28 เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะเละเทะไปตรงไหน หรือว่ามันจะ rug pull ก่อนหรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบเลย อันนี้คือความเสี่ยงล้วนๆนะครับผม ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณเลยครับ ความเสี่ยงก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนสักหน่อยก็ได้ หรือว่าจะรับฟรีอย่างเดียวก็ได้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมสำหรับคนที่ Join AirDrop ตอนนี้ก็มีการ Join AirDrop นะครับ ก็สามารถไปทำตามคลิปที่คิวบอกได้เลยนะ พรุ่งนี้ปิดแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหม NIDO พร้อมกับ N AirDrop ด้วยนะนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รับ ก็ไปรับซะ คลิปนี้แบบ อัดวันนี้ลงวันนี้เพื่อให้ทุกคนได้รับกันเลยนะ แล้วก็ขายพร้อมกันในวันที่ 28 เดือน 6 นะ ก็รอดูกันอีกทีนะ ซึ่งตัวหน้าเว็บเนี่ยคิวก็มองว่าเฮ้ยมันก็น่าเชื่อถือนะ เรามาดูสิ่งต่างๆที่เราต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะอ่ะ มีหลายคนถามเข้ามา เวลารับเหรียญเนี่ยคิวสอนแล้วใช่ไหมแล้วก็เวลาถอนเหรียญเนี่ยทำไมยังไม่เคยเห็นถอนเลยนะ หรือไม่ทำให้ดูนะครับ มันยังไม่ถึงเวลาถอนไงฮะ ผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงเข้าใจปะแต่มันจะทำถ้าเกิดใครซื้อพวกเหรียญกาวเหรียญทิพย์อยู่แล้วอ่ะมันจะทำวิธีเดียวกัน แต่ณวันที่มันถอนได้ก็จะทำให้ดูแล้วกันเนาะว่าทำยังไง นะโอเคนะ ซึ่งเราก็ขอมาดูพวก home ของเขานี่นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยเท่าที่ศึกษามานะ ตัวนี้จะทำเป็นเกมนะครับผมเป็นโลกของ Metaverse นั่นเองนะ ก็กระแสตอนนี้ Metaverse ก็ค่อนข้างซบเซานะหลังจาก Bitcoin ร่วงไปนะ แต่คิวเชื่อว่ามันยังไงก็เป็นอนาคตอยู่ดีนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับ Metaverse หรือว่า NFT อ่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Metaverse นะครับ ก็เป็นที่ดินจำลองแล้วกันนะที่ขายอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะ ก็มีราคาเหมือนกันนะ บางที่เนี่ยโอ้โหก็แพงแสนแพงเลยนะ ทั้งนั้นที่เราจับต้องไม่ได้เลยนะ ต่อมาครับ NFT คืออะไร NFT ก็คือรูปภาพนะครับ หรือวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถขายได้แล้วก็มีมูลค่าเช่นกันนะนะครับผม โอเค ก็ต่อมานะครับ เราก็จะมาดู whitelist ของเขานะ white paper นะครับผมว่าเขาจะทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ ก็ลักษณะตามนี้ครับ ใครอ่านออกก็อ่านเลยฮะ เดี๋ยวผมขอแปลเป็นไทยก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกมนะ เป็นตลาด NFT อะไรแบบนี้ครับ เป็นสกุลเงินสินทรัพย์อะไรแบบนี้ก็ทั่วไปนะ แต่ ส่วนใหญ่ white paper มันจะยาวกว่านี้ <laughs> อันนี้มันสั้นจังเลย ก็ไม่รู้อ่ะ มันก็มีแค่เนี้ยนะครับผม อ่ะ ต่อมาเรามาดูตรงอันนี้แล้วกัน เขาเรียกว่า แผนงานนะครับ หรือว่า roadmap นั่นเองนะ ซึ่งพอแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยอ่านไม่ออกเลยนะครับ ผมก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะ ก็เนี่ยครับใน Q1 เนี่ยก็มีการ buy IDO นะครับ Q1 ก็คือตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 4 นะ แล้วก็ Q2 นะครับก็มีการ list นะครับผมต่างๆนะขึ้นบน Exchange หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ staking นะครับ ขาย NFT ใน quarter ที่ 3 นะ ก็ถือว่ามี roadmap ที่ จะว่าลวกก็ลวก ชัดเจนก็ชัดเจน อันนี้แล้วแต่คนมองเลยฮะ ก็ถามว่าเคยเห็น roadmap แบบนี้ แล้วก็เหรียญ moon ไหมก็มีนะ ถามว่าเคยเห็น roadmap แบบนี้แล้วเจ๊งไหมมีเหมือนกัน roadmap ดีกว่านี้เจ๊งยังมีเลยฮะ นะครับผมก็เราก็ไม่รู้เลยฮะพูดตรงไม่รู้ รู้แต่กราฟอย่างเดียวแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมจะมาเช็คนะครับ ก็มี Marketplace อะไรเงี้ยต่างๆนะ ซึ่งตัวต่อมาที่ผมดูนะครับ นั่นก็คือ Twitter ซึ่ง Twitter ของเขาเนี่ยมีการทวิตแค่ 29 ครั้ง แต่คุณดูนะครับ ผู้ติดตาม 500,000 กว่า โอ้ my god โอ้ my god เลยฮะ เพราะว่าอะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ คือสิ่งแรกเนี่ย พอเป็นเหรียญทิปแล้วเนี่ย หลาย ๆ เหรียญนะครับ ก็จะมีการแจกเหรียญที่ช้ามากทำให้คนที่เขาไปชวนเพื่อนเนี่ย ก็เพื่อนก็ไม่กล้ากดติดตามว่าจะมาติดตามทำไมว่าเหรียญได้หรือเปล่าได้ไม่ได้ไม่รู้ ซึ่งคิวเนี่ยรับเหรียญทิปมาประมาณ 60-70 เหรียญแล้วนะครับ ได้จริง ๆ เห็นจริง ๆ เนี่ยแค่ 4 ตัวเท่านั้นเองเนี่ย บางตัวก็ได้นะ แต่มันยังไม่มีราคานะตอนนี้ซึ่งเมื่อ MetaUFO เนี่ยพอเขาทำแล้วเนี่ยโหเคมไวมากไม่เกิน 24 ชั่วโมงเหรียญก็เข้าแล้ว เขาก็เลยแบบทยอยกันมาทำเยอะทำให้มีคนติดตามเยอะขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดคุณเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่อะมันก็ดูน่าจับตามองมองปะถามผู้ติดตามเยอะเหมือนแบบเราจ้างช่อง YouTube ช่องนึงอะสมมุติเราสามารถจ้างช่องแบบหลัก 10 ล้าน sub ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วอะไรเงี้ยมองว่าถ้าเกิดคนที่มีทุนนะครับ แล้วก็อยากจะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเขาก็ดูจากผู้ติดตาม แล้วก็ดูจากคนที่ถือเหรียญว่ามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะยิ่งคนถือเหรียญเยอะมูลค่าเหรียญก็จะสูงขึ้นนั่นเองอ่ะตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มาดูในทวิตครับคนติดตามเยอะมาก มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เฮ้ยมันน่าสนใจจังวะนะครับผมต่อมานะครับสิ่งที่เรามาดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ list ขึ้นใน CoinMarketCap โอ้โห ผมพูดตรงว่าถ้าเกิดใครเรียนรู้พวกเหรียญกาวเหรียญทิปเหรียญต้นกำเนิดมาเนี่ยการ list เข้าใน CoinMarketCap เนี่ยต้องใช้เวลานะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณ list เหรียญวันนี้แล้วจะเข้าได้เลยนะบางเหรียญเนี่ยที่แบบสร้างขึ้นมาเนี่ยยัง list ขึ้น CoinMarketCap ไม่ได้เลยนะซึ่งเหรียญไหนที่ list ขึ้น CoinMarketCap ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดการ rug pull นะครับผมการ rug pull เป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ1เหรียญนะครับที่เป็นกระแสมากๆเลยนั่นก็คือ Squid Game นะ rug pull หมายถึงว่ามันขึ้นไปราคาเนี่ยทุกคนดูนะเห็นไหมราคาที่คิวชี้นะครับ price นะครับ 3,003.97 บาทนะครับแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเหลือ 5 บาทภายในวันเดียวนะครับอันนี้ก็คือการ rug pull นะครับผมก็ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมต่อมาครับสิ่งที่เราจะดูนะครับ มูลค่าตลาดครับผมมูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap นั่นเองนะซึ่ง Market Cap เนี่ยถ้ายิ่งมีมูลค่าที่เยอะจะมองเหมือนแบบบริษัทที่ใหญ่โตครับยิ่งบริษัทใหญ่โตก็จะมีเงินมูลค่าตลาดที่เยอะขึ้นซึ่งมูลค่าตลาดของเหรียญนี้เนี่ยสูงถึงแสนล้านแล้วก็ปริมาณซื้อขายเนี่ย4ล้านบาทใน24ชั่วโมงนั่นเองนะ อ่ะต่อมานะครับอ่ะ เรามาดูทีละจุดมูลค่าตลาดเนี่ยอย่างเช่นที่เราบอกไปนะผมพาไปดูของ Zipmex แล้วกันนะครับ Zipmex หรือเหรียญ ZMT นั่นเอง Zipmex เนี่ยก็เป็นเหรียญของไทยนะครับผมในแอปของ Zipmex นั่นเองนะซึ่งมูลค่าตลาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับถามว่าเทียบกับ MetaUFO แล้วเนี่ยโอ้โหมันแบบไกลมากเลยนะ MetaUFO อะไรจะมูลค่าตลาดมากมายขนาดนี้นะครับผมแต่ปริมาณการซื้อขายเนี่ย Zipmex ก็จะเยอะกว่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปคำนวณกันดูนะครับผมว่าเฮ้ย Zipmex เนี่ยซื้อง่ายกว่าหรือเปล่าทำไมมูลค่าตลาดหรือว่าวอลุ่มการซื้อขายเนี่ยเยอะกว่านั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูต่อมานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับ MetaUFO เนี่ยณปัจจุบันนะครับสามารถซื้อได้แค่2ที่เท่านั้นนะครับผมแต่ใน Coin Market Cap เนี่ยเขาจะนับแค่ที่เดียวนั่นก็คือ Pancake Swap นั่นเองนะอ่ะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักว่า Pancake Swap คืออะไรแล้วมีหน้าที่ไว้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายหลังแล้วกันเนาะว่า Pancake Swap เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะ นะครับผมมันเป็นแอปตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันกับ Bitkub แล้วกันว่าง่ายๆประมาณนี้เลยเป็นของต่างชาตินะครับผม โอเค อ่ะเราเลือกมาด้านล่างของ ZMT นะครับผมก็จะมี การ list เหรียญเข้าไปหลายที่ทำให้เกิด volume การเทรดที่เยอะกว่าก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ทั้ง2แบบเลยซึ่งพอ Market Cap มันใหญ่ขนาดนี้ผมก็เลยมาเลื่อนดูด้านล่างนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะ ก็เขาบอกว่าเขามีเหรียญนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณนะครับผมหมื่นล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ MetaUFO แล้วก็ณปัจจุบันนะครับแลกเปลี่ยนได้ใน Pancake Swap เท่านั้นนะแล้วก็ตัวของเหรียญของเขาเนี่ยจะทำเกี่ยวกับ NFT นะครับหารายได้นะก็ทำเป็นเกมนะครับเป็น DeFi นะครับผมแล้วก็อะไรต่างๆนะครับก็ช่วงเขาเรียกอะไรก็ ถ้าเกิดเทียบนะเอาสำหรับคนที่เข้าวงการมานานนะผมก็มองว่าเหมือนเกม NFT แล้วกันนะที่มันมีการซื้อแผนที่ซื้ออะไรนะครับผมแล้วก็มีการ DeFi ก็เหมือนเป็นการเก็บเหรียญเพื่อเก็งระยะยาวนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการก็บอกว่าแบบนี้แล้วกันคือเหรียญตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไป ซื้อตัวละครในเกมของเขาได้ ซึ่งก็สามารถเล่นเกมเนี่ยแล้วได้เงินจริงๆได้ ถ้าเกิดหลายๆคนเข้าวงการมาใหม่ตีเป็น ROV แล้วกันถ้า ROV เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นใช่ไหม ROV ตาหนึ่งเนี่ยเราได้เงินมาประมาณ100เหรียญในเกมใช่ไหมแล้วเราก็สามารถเอา100เหรียญในเกมเนี่ยเอาไปซื้อของในเกมได้เท่านั้นแต่ถ้าเกิด ROV นะปัจจุบันเนี่ยร่วมกับ NFT แล้วเนี่ยเราสามารถเอา100เหรียญในเกมที่เราได้จากการเล่นเกมเนี่ยถอนมาเป็นเงินจริงๆได้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ไม่ขอลงลึกแล้วกันนะ ก็ถามว่าอนาคตถ้า Metaverse เติบโต อันนี้น่าจะไปได้ไกล ก็ถือว่ากาวเต็มปอดกันเลยนะฮะ เรื่องถัดมาที่เราต้องกังวลไว้นะครับผม คือต้องบอกก่อนเวลาเหรียญทิปพวกนี้ครับมีการขายนะครับผมหรือว่ามีการปลดบล็อก ซึ่งตัวของ MetaUFO เนี่ยมีการปลดบล็อกวันที่ 28 เดือน 6 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ มันอาจจะเกิดการ rug pull ได้ครับผม rug pull หมายถึงที่อธิบายไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมก็คือมีการเททิ้งณวันเดียว ซึ่งเหรียญก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อเหรียญว่า MTK นะครับผม MTK เนี่ยมีการ แจก AirDrop นะนานมากนะครับผมโอ้โหแจกมาหลายเดือนนะครับกว่าคุณจะได้ขายนะครับก็มีการเปิดขายนะถ้าเดาไม่ผิดก็ประมาณวันที่24นะ24 เดือน 3นะครับผมอ่ะก็คือเพิ่งเปิดขายเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งพอเปิดขายปุ๊บเนี่ยราคานะครับจาก35 บาทนะผมร่วงไปเหลือ 0.3 บาทเลยครับหายไป 100% เลยครับผมก็อาจจะมีเกิดการเททิ้งได้คุณลองคิดดูดิผมมีแบบเป็นร้อยร้อยเหรียญแล้วได้มาฟรีแล้วผมขายทิ้งเนี่ยได้แบบเป็นล้านๆเงี้ยผมไม่ขายก็บ้าแล้วผมก็ต้องเทขายป่ะนะครับผมซึ่งพอเปิดเทขายเนี่ยราคาก็ร่วงยาวๆนะซึ่ง พูดตรงว่าเราก็ไม่รู้เลยครับว่าราคามันจะกลับมาไหมแต่สำหรับตัว MTK เนี่ยมันเคยโดน rug pull ไปแล้วรอบหนึ่งนะในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็โดนในช่วงนี้อีกนะซึ่งในช่วงนี้เนี่ย2วัน3วันเขาก็กลับมาได้แล้วนะแต่ช่วงนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ 4-5 วันแล้วยังไม่กลับมาเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับและอย่างที่บอกครับสำหรับใครที่รับเหรียญทิป ก็ต้องรีบนะครับผม หาวันที่ มัน list เหรียญขายและเวลาที่มัน list เหรียญขายด้วยนะอะไรตรงนี้มันสำคัญมากนะคุณช้าไปนาที2นาทีหรือ5นาทีเนี่ยเงินจากเป็นล้านๆคุณอาจจะไม่เหลือสักบาทเลยก็ได้นะนะครับผมตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็รีบรับรีบขายแล้วกันนะ ซึ่งถ้าเกิดตัว MTK เนี่ยไม่กลับมาก็จะเป็นเหมือน Squid Game นะครับผมก็คือไปยาวเลยโอ้ผ่านมาหลายเดือนหลายปีแล้วก็ยังไม่กลับมานะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ระวังไว้นะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมก็จะมีการบอกนะว่าเหรียญตัวนี้เปิดขายเมื่อไหร่นะครับผมแต่ส่วนเวลาเนี่ยไม่ทราบเลยนะเราก็ต้องไปช่วยกันดูนะช่วยกันดูช่วยกันแบบ ช่วยกันหน่อยนะครับผมส่วนวันที่เปิดขายเนี่ยผมจะบอกไปอยู่แล้วส่วนเวลาเนี่ยช่วยกันหน่อยนะเฮ้ยพี่วันนี้ตี 5เรามาต้องมาออนรอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องช่วยกันนะครับผม ต่อมานะครับสิ่งที่กาวหลังสุดท้ายสำหรับตัว MetaUFO แล้วกันเนาะ มูลค่าตลาดของเขาเนี่ยครับอยู่ประมาณแสนล้านบาทนะครับผม จะเทียบเท่ากันกับโอ้โห มานา หลายๆคนนะครับที่เล่นเหรียญนะครับก็น่าจะรู้จักมานาอยู่แล้วนะครับผมตัวเหรียญมานาที่เป็นคำเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ Market Cap เนี่ย 169,000 นะครับผมล้านบาทนะครับ 169,000 ล้านบาทนะครับผมโอ้โหแบบก็เทียบ ใกล้ๆกันกับ MetaUFO เลยนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับเหรียญอยู่ rank ที่ 33 เหรียญตัวนี้อยู่ rank ที่ 4,200 โอ้โหมูลค่าตลาดมันเฉียดกันอะไรขนาดนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสงสัย แล้วก็น่าสนใจไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผมก็แถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากได้รับเหรียญเพิ่มก่อนที่ ตัวเหรียญจะปิดรับ AirDrop ไปนะครับผมก็วิธีนะครับผมให้เรากดตรง Join AirDrop นะครับมันก็จะมีลิงก์นะครับเป็น referral ของเรานะอันนี้ connect กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับแล้วมันก็จะมีลิงก์ referral ของเราขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะ คุณก็เอาคัดลอกลิงก์ตัวนี้แล้วก็ไปแชร์ลงแบบว่าช่องทางการติดตามของคุณต่างๆหรือว่าในกลุ่มที่เขาแบบว่าแชร์กันอยู่แล้วนะเพราะว่าตอนที่คิวรับเหรียญตัวนี้มาคิวก็รับจากลิงก์คนอื่นเข้ามาแหละก็ลองไปแชร์ในกลุ่มนะครับก็จะได้รับเหรียญเพิ่มนะ1คนเนี่ยที่เราสามารถแชร์ได้ถ้าจำไม่ผิดจะน่าจะได้ประมาณสัก 2,000 เหรียญ MetaUFO นะครับผมก็ไปแชร์กันนะครับเพื่อได้รับเหรียญเพิ่มตรงนี้นะครับผม
โอเคครับผมและคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พูดตรงว่าเราไม่สามารถเดาอนาคตได้เลยว่าวันที่ 28 เดือน 6 เนี่ยวันที่เหรียญมันปลดแล้วเนี่ยเหรียญมันจะเหลือราคาเท่าไหร่มันจะโดน rug pull เหมือนกับตัวก่อนๆมาที่เราเคยรับเหรียญทิปหรือเปล่านะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปเหรียญ MTK อย่างเงี้ยอยู่ดีๆครับมันก็โดนเททิ้งซะอย่างนั้นนะก็ผมพูดตรงว่าผมก็ไม่ค่อยแปลกใจนะพอเขาปลด 100% คนที่แบบได้มาฟรีเขาก็ขายทิ้งนี่ฮะบางคนนี่ได้ 6-7 หมื่นไปฟรีๆอย่างเงี้ยเขาก็ขายทิ้งอยู่แล้วนะครับไม่มีทางที่เขาจะเก็บไว้หรอกนะก็มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ได้นะเราก็มาดูกันว่าในเดือนที่6เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดใครเผื่อลืมนะครับก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับหรือติดตามมาในแฟนเพจนะผมก็จะแจ้งว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคุณต้องจับตามองแล้วนะเพราะว่าเขากำลังจะเปิดขายแล้วคุณก็ต้องรีบไปเทนะในวันนี้เวลานี้ถ้าเกิดคุณไปช้าแค่5หรือ10นาทีเนี่ยเหรียญมันจะไม่มีค่าเลยก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจหรือเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม